ทนายอั๋นบุรีรัมย์ผู้เสนอยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยได้แถลงต่อสื่อมวลชนว่าคำวินิจฉัยหรือคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญกรณีการถือหุ้นและเป็นนอมินีของนายศักดิ์สยามชิดชอบศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าหจก.บุรีเจริญเป็นของนายศักดิ์สยามมันจบแล้วครับบุรีเจริญนำเงินมาบริจาคให้พรรคภูมิใจไทยวงจรของการกระทำความผิดครบถ้วนกระบวนความแล้วไม่ต้องตีความแล้วครับในส่วนของบุรีเจริญนายศักดิ์สยามของพรรคภูมิใจไทยให้คนอื่นไปถือหุ้นแทนข้อเท็จจริงนี้ก็จบแล้วคำถามคือรัฐมนตรีสามารถที่จะไปถือหุ้นได้หรือไม่อย่างไรไม่ได้ครับเพราะจะเป็นส่วนที่ทำให้รัฐเสียหายคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเขาห้ามเอาบริษัทของตนเองมาค้าเป็นคู่สัญญากับภาครัฐและที่สำคัญที่สุดคือตนเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเอาหจก.มาประมูลงานสุดท้ายได้รับการประมูลงานทำถนนเฉพาะบุรีเจริญก็ปาเข้าไปหมื่นกว่าล้านโดยทนายอั๋นได้ยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนรวมไปถึงหลักฐานการบริจาคเงินว่าพรรคภูมิใจไทยได้รับเงินบริจาคจากใครอะไรอย่างไรเฉพาะบุรีเจริญก็บริจาคไปหลายล้านฉะนั้นเป็นอื่นไม่ได้กกต.จะต้องพิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยคู่กันไปกับพรรคก้าวไกลวัดใจกันไปเลยวัดใจศาลรัฐธรรมนูญมาเลยว่าจะเอายังไงซึ่งตนยื่นมาตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมและวันนี้ได้รับหนังสือเชิญจากกกต.ซึ่งเขาจะเอาถ้อยคำของผมไปประกอบคำร้องและผมหวังว่ากกต.จะมีมติรับเสนอยุบพรรคภูมิใจไทยเหมือนที่ทำกับก้าวไกลอาทิตย์นี้